สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งหมูนะครับ ตอนกลางคืน หลังจากเฮ็ดวัคซีนนะครับผม หนึ่งเดือนนะครับ หมูหนึ่งเดือน เฮ็ดวัคซีนนะครับ เป็นห่วงก็เลยมาขึ้นมาเบิ่ง ช่วงนี้ก็เป็นหนาวหนาวร้อนร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงแหน่บ่สูงแหน่ ห่าลางมื้อก็ต่ำสุดสิบเก้าองศา สิบเจ็ดองศา สิบแปดองศา ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ยังอยู่ยี่สิบหกองศา อาการหมูก็ทรงไอไอนะครับ หมูนะครับผม สามสิบวันนะครับ หนึ่งเดือน ตาฮักบ่ครับ คอกก็สะอาดนะครับ นอนยาย มีความสุข ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักผ่อนของหมูแล้วนะครับ ก็สิให้เขานอนพักผ่อนนะครับผม เดี๋ยวเราสิบ่รบกวนแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวถ่ายอัปเดตนะครับผม สุขภาพหมูหรือว่าตัวหมูอีกเที่ยหนึ่งนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม